ณเวลานี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าอำเภอนางรองนะครับ
อ่าดูชัดๆเลยครับไม่ชัดก็ไม่ชัดครับ ดูสิครับเฮ้ยเฮ้ยกล้อง
เป็นไรไหมพี่
กล้องเฮ้ยกล้อง เอ่อรถบัสมาแล้วครับรถบัสมา ดูสิครับ รถบัสมาอ่านั่นเลยครับ มาเราเรามาไอจะไปร้อยเอ็ดครับไม่ไม่ได้ไปร้อยเอ็ดสิครับไป
กูถามมึงหน่อยมึงพูดซ้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ่อไปไปเกินร้อยครับ มันคืออะไร
ร้อยเอ็ด
เออก็ เตรียมขึ้นรถบัสเลยครับ ก็รายการมะเฮ้ยมันมีสองคันสงสัยเป็นคณิตกับวิทย์ครับผมเอ่อไม่อยากจะคุยครับผมคณิตได้เหรียญเงินน่ะคนคนที่สองเลยน่ะแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เขาเขาแค่เรียงตามตัวอักษรครับเขาไม่ได้ได้ที่สองที่อะไรหรอก
เออผมได้เหรียญเงินน่ะผมก็ภูมิใจแล้วนะเป็นการประกวดครั้งแรกของผมเลยเนี่ย
มึงอะกากมึงอะกากกูบอกเลยกูนั้นได้เหรียญทองวงเล็บแดง
ไม่ได้ <laughs> ทองแดง ก็ เดี๋ยว ผมว่าผมจะนั่งกับเอ่อคนที่ชื่อแก่นนะครับแต่ว่า ยังไม่มาครับไอ้แก่นแม่งก็จะนั่งกับไอ้โดม
ไอ้มาร์ค มึงติดคณิตหรือวิทย์
คณิต
ฮะ
คณิต
เออ คณิตคอยกูมีเพื่อนว่ะ
เออ
กูคนนี้
เออเนี่ยสามตัวเลยเนี่ยเนี่ยสามตัวหวานหวานสูสี
วันทูทีแดกคณิตทั้งสามเลยครับพี่น้อง
ฮะเหรียญเงินเหรียญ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 เงินเหรียญทองแดง
หน้าตาจะอย่างนี้เอาไอ้ซาดว่ากูนี่ทองแดงน่ะ
ไม่กูหมายถึงไอ้เหี้ยเนี่ยทองแดง
กูว่าทองแดง
อ่ะ <laughs> เงินทองแดงทองแดง
เอาที่มึงสบายใจ
ไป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 ดูรถกันเลย ดูเหมือนว่าเฮ้ย เออเออรถรถแม่งมาแล้วครับ
ตอนนี้แม่งโคตรเสียงดังเลยครับโคตรหนวกหูด้วย
เราใช้ข้างหน้าถ่ายเป็นที่อะไรที่เหี้ย ก็รถสองชั้นนะครับคิดว่ารถเอ่อรถ
กูถามหน่อยเถอะแม่งคนแค่นี้มึงจะเอารถสองชั้นไปตั้งสองคันทำเชี่ยอะไรวะ
อ้าวเจ็ดสิบเอ็ดคนเลยนะเว้ย
เอาเจ็ดสิบเอ็ดคนนั่งคันเดียวแม่งก็
แออัดเนาะ แอแอทำให้เราเย็น
แม่ไอเชี่ยแก่นมาแล้ว
เขาไอกัน
ไอแก่นตื่นมาแล้ว
เออ นี่ไงครับเอ่อคุณป้าแก่นครับ
โฉมหน้า นี่ไงครับโฉมหน้าของเด็กชายแก่นตูดครับ
เฮ้ย นี่ครับแก่นครับ ว่าไงครับแก่น
ไงมาร์คชอบไอ
อ่า วันนี้ก็มาถ่ายรายการกับผมอีกแล้ว
ว่าไง มาร์คชอบไอ
เออ
ไอบอกชื่อ น้องแกไม่มาด้วย
เออ
น้องเขาไม่
โอ้ยเกือบตก ก็
ไปเห็นกันมาเซเว่นมาแล้วกันไอ้มียาแก้เมารถกันไหม
มา
ให้เมารถไหม
อ่ามีแต่ถุงให้อ้วกใส่
จะอ้วก
อันนี้ผมไม่ให้
แกจะไปไหมล่ะ
มันกินไก่
ฮะ ไปเซเว่นไหมล่ะ
ไม่ก็ได้ เรามีนมอยู่
ไม่ก็ได้
แน่ใจไม่อ้วก
สอง
ไม่เหลือ
ไม่ไม่แน่
นอนกันเด้อไปนะนอนกันนะไม่ใช่ไปนั่งคุยโหลดเพลงกันอีกนะ
ตื่นมาห้าทุ่มนอนต่อเที่ยงคืนตื่นมาอีกแล้วมาต่อ
ไปเลย
ตีหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ตื่นกี่รอบ
สปอตไลท์แม่งบัง
ต้องตื่นกี่รอบ
ก็มาพบกับกันแล้วครับก็มีไอไอมอน
ไอเชี่ยมอนไอเชี่ยไฟไอเชี่ยไฟใหญ่
ไอไอ ไอไอมอนเอ้ย มีสึนามิพัดพามาครับ
แล้วไอเชี่ยแก่นเมื่อกี้มันก็เอามือมาปิดกล้องนะครับ ไอ้ซัดโอ้โหซัดมากเลย
โลกหมุนให้โลกหมุน ตอนนี้รถรถ
ไอ้มิ้นก็เสร็จมึงอะไรแล้ว
รถของคุณแกนแม่งจะชนเราเว้ย
ไอ้มิ้นเนี่ยห้าทุ่มตื่นมาห้าทุ่มนอนต่อก็ตื่นมาเที่ยงคืนเที่ยงคืน
ตอนนี้มีกี่หัววะหนึ่ง สองผู้ผู้ชาย
ปากของแค่เนี้ย พอมาสามลงเลย
สามสี่ห้าเฮ้ยผู้ชายมีห้าหัวแล้ว โอ้โหเฉพาะป หกนะครับ ก็เป็นการเที่ยวร้อยเอ็ดที่สุดยอดอะไรเช่นนี้ โอ้โหไปแบบโคตร
ว่าแล้ว
เลยนะครับ ก็แม่งรถบัสแม่งไปจอด
เขาเข้าไปว่ากับแม่เขาแล้ว
อะไรวะตรงนู้นน่ะแม่งจอดหน้าโรงเรียนเขาบอกว่าให้มาจอดหน้าศาลพระภูมิแม่งขอบอลหน่อยเถอะรถบัสแม่ง
ไอ้บูมยังไม่กินข้าว
<coughs> ไม่อยากรู
มึง้ถามกูหน่อยกูได้กินอย่างนี้นะกูซื้อไก่ไก่ย่าง
ว่า รถบัสนั้น
เหี้ยอะไรมา
ทำไมต้องนั่ง
ไก่ย่างกับหอยลูก
ทำไมเราไม่ไปด้วยเครื่องบิ
ประพันธ์
น
แม่งกูไม่เอาเชี่ยเลยไปกูเอาแค่เสื้อกันหนาว
ฝาก
ก็
เหี้ยเลย
จะกลับมาถ่ายอีกครั้งนะครับก็ อี พี หน้าแต่ตอนนี้
ด้วย
ยังไม่จบคลิปนะคะ
มึงติดอะไร
ฮะ
ก็เอ่อนี่ครับศาลอ่าเจ้าเมืองนางรองครับ และข้างๆก็คือโรงเรียนอนุบาลนางรองครับ
กูไม่มีเพื่อนนั่งหรอยังไม่ได้
กูนั่งกับไอ้มาร์คกับไอ้แก่น นั่งหลังแกแกนั่งหลังเนาะ
มันจิ้มพุงเนี่ย กำแพงโรงเรียนผม
นั่งข้างหลังเนาะ
เออจริงกู
มึงนั่งข้างหลัง
เออ
มันจะเมาง่ายดิกูไม่ นั่งล่าง
เฮ้ยกูว่านั่งนั่งข้างบนตรงกลางอ่ะกูชอบนั่งวิวดีด้วย แม่ไม่ชอบ
กูบอกข้างบนตรงกลางเบาะที่ยี่สิบสี่กูบอกเลยสนุก
สนุกแน่นะ
ข้างบนตรงกลางเบาะที่ยี่สิบสี่
เอ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเบาะนั้นจะเป็นเบาะที่ยี่สิบสี่
ก็ตรงนั้นมันสาวเยอะกูรู้
โอ้โห ก็
เออกูอาจจะนั่งข้างล่าง
เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งนะครับ
มากูเคนมายืนถ่าย
เจอกัน